คุณผู้ชมคะกำลังมีงานระดมสมองครั้งใหญ่นะคะในบรรดาเอกอัครราชทูตไทยที่ประจำอยู่ประเทศต่างๆทั่วโลกขณะนี้กำลังประชุมกันอยู่ที่กรุงเทพนะคะเป็นการระดมสมองพูดคุยกันถึงนโยบายการต่างประเทศของไทยยุทธศาสตร์ที่ควรจะวางและควรที่จะเดินนะคะในอนาคตอันใกล้จากนี้ไปเป็นการพบกันครั้งแรกในรอบสี่ปีหลังจากที่ห่างหายกันไปก่อนหน้านี้นะคะวันนี้ท่านทูตทั้งสองท่านค่ะที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับอาเซียนและประเทศจีนจะมาแลกเปลี่ยนนะคะในตอบโจทย์ค่ะท่านแรกนะคะคุณวิบูลย์คูสกุลค่ะเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศจีนและคุณมนัสวีศรีโสดาพลค่ะเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านทูตสองท่านเองได้เจอกันบ่อยไหมคะปกติแล้ว
ไม่ไม่ได้เจอกันหลายปีฮะครับ
ค่ะ งานนี้มางานครั้งใหญ่นะคะระดมสมอง
ใช่ครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดจะมองกันชัดๆเลยอาเซียนสี่สิบห้าปีแล้วนะคะท่านทูตยุทธศาสตร์ของไทยกับการเข้าสู่อาเซียนชัดเจนไหมคะหลักๆนี่คืออะไร
ครับคือสี่สิบห้าปีอาเซียนณขณะนี้อาเซียนมีกฎบัตรอาเซียนมีแผนแม่บทที่จะนำอาเซียนไปสู่ประชาคมอาเซียนค่อนข้างที่จะชัดเจนฝ่ายไทยเราฝ่ายรัฐบาลก็เตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมเป็นถือว่าเป็นวาระแห่งชาติของไทยนะฮะเตรียมความพร้อมทั้งในระดับรัฐบาลภาครัฐในระดับภาคเอกชนแล้วก็ในระดับประชาชนด้วย
ค่ะ
การให้ข่าวการประชาสัมพันธ์ข่าวเรื่องอาเซียนเป็นระยะระยะพักหลังนี้เริ่มจะเห็นว่าถี่ขึ้น
แทบจะรายวันเลยนะคะงานสัมมนา
แทบจะรายวันครับผมก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับผมในฐานะทูตประจำอาเซียน
ค่ะ
ที่จะได้พูดคุยกับประเทศอื่นๆว่าเราเรามีความพร้อมแค่ไหนครับผม
ไทยพร้อมไหมคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้พร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ละ
สำหรับผมนี่ถือว่าไทยพร้อมมาโดยตลอดเพราะถ้าถ้าดูในเรื่องของการค้านะครับ การค้า อาเซียนก็ถือว่าเป็นตลาดสำคัญที่สุดของของไทยในขณะนี้นะครับลำดับต้น สินค้าไทย อยู่ในห้างสรรพสินค้าของทุกประเทศในประเทศสมาชิกอาเซียน พูดถึงประเทศไทยเนี่ยทุกคน ส่วนใหญ่เคยมาเที่ยวหรืออยากจะมาเที่ยวเมืองไทยเพราะฉะนั้นความสนใจแล้วก็ความยอมรับของไทยในอาเซียนมีอยู่มากมายครับผมก็ถือว่าเราพร้อม
ค่ะ ยุทธศาสตร์ไทยกับจีนนะคะท่านทูตคะ
ครับ
ชัดเจนไหมคะ
ตอนนี้ยิ่งชัดเจนมากขึ้นนะฮะ อย่างที่ทราบนะครับท่านนายกก็เพิ่งไปเยือนมาเมื่อเดือนเมษายนนะครับแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศก็เพิ่งไปเยือนมาเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมขณะนี้เนี่ย ในส่วนกับจีนนี่ชัดเจนนะฮะอย่างที่คงทราบกันนะครับได้มีการเซ็นลงนามกันในการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างกัน ก็มีการกำหนดเป้าหมายต่างๆชัดเจนมากตอนนี้นะฮะเช่นต้องการให้การค้าการลงทุนเพิ่ม
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะขณะนี้ตัวเลขก็คือ ห หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญนะครับต้องการทำให้ เข้าเป้าประมาณแสนล้านเหรียญอันนี้การค้าสองฝ่ายนะครับอย่างกับเรานี่ตัวเลขนักท่องเที่ยวก็ปีที่แล้วก็ล้านหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับแล้วก็ยังมีการลงนามอย่างที่ทราบกันนะฮะตอนที่ท่านนายกเยือนฮะ
ค่ะ
สี่ ด้านหลักๆนะครับอย่างที่ทราบกันเรื่องพัฒนาบุคลากรเรื่องแท็บเล็ตก็หนึ่งอันที่สองรถไฟความเร็วสูงนะครับได้มีการคุยกันอันที่สามคือเรื่องบริหารจัดการน้ำนะครับหลังจากที่มีน้ำท่วมใหญ่ที่บ้านเรานะฮะและอันสุดท้ายก็คือเรื่องพลังงานทดแทนอันนี้ชัดเจนแล้วก็มีความตกลงอื่นๆอย่างวันนี้ในการประชุมก็ได้มีการคุยกันฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีกรอบความร่วมมือที่จะคุยกันเรื่องสินค้าเกษตรเฉพาะสินค้าเกษตรนี่เรากับจีนเนี่ยเราขายจีนปีที่แล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเฉพาะผลไม้สินค้าเกษตรทั้งหมดนะฮะใน หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านเนี่ยเป็นสินค้าเกษตรประมาณ สองแสน ล้านเพราะเรามีศักยภาพสูงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจาก connectivity นะฮะการเชื่อมโยง โครงข่ายคมนาคมเสร็จเนี่ยเราก็จะอยู่นะอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบเพราะว่าเราก็จะเป็นประตูสู่จีนนะทางตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ขณะเดียวกันถ้าจีนจะมุ่งสู่อาเซียนก็ต้องผ่านไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นยุทธศาสตร์อันหนึ่งในส่วนนี้อันนี้ชัดเจนมากครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้
แต่เชื่อว่าในการระดมสมองเนี่ยก็คงจะต้องมีการพูดถึงอุปสรรคหรือว่าสิ่งที่เราต้องทำให้ดีขึ้นนะคะอย่างจีนท่านทูตกำลังเป็นห่วงหรือว่าเวลาพูดในที่ประชุมเนี่ยได้นำหยิบยกประเด็นอะไรที่รู้สึกว่าน่าเป็นห่วง
อย่างอย่างวันนี้ชัดเจนมากครับที่ได้มีการพูดเเรากำลังพยายามทำเรื่องผลไม้เข้าตลาดจีน เฉพาะผลไม้อย่างที่บอกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านวันนี้ผมก็ได้เสนอในที่ประชุมฮะกับท่านรองนายกกิติรัตน์นะฮะซึ่งดูแลงานทางด้านเศรษฐกิจว่าขณะนี้เนี่ย สิ่งนี้คือตอนที่ท่านสีจิ้นผิงนะฮะรองประธานาธิบดีมาเยือนไทยเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วท่านได้มีการรับรับปากกับท่านนายกยิ่งลักษณ์นะฮะว่าจีน ก็ยินดีนะเวลคัมผลไม้จากไทยขณะเดียวกันถ้าเกิดมีอุปสรรคอะไรเนี่ยก็พร้อมจะแก้ไขนะฮะอุปสรรคที่เป็นเรียกว่าเป็นเป็นอุปสรรคที่เป็นเป็น เอ็น ที บี นะฮะอุปสรรคที่ มันไม่ใช่ภาษีศุลกากรนะฮะอาจจะเป็นด้านอื่นเพราะผมเลยเสนอที่ประชุมว่าโดยที่มีเจตนารมณ์ทางการเมือง
ค่ะ
นะฮะจากผู้นำระดับสูงสุดเนี่ยที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสดีของเรานะครับโดยเฉพาะยิ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตสินค้าเกษตรเรื่องอย่างผลไม้เป็นตัวอย่างเนี่ยก็น่าจะมีการหยิบยกในกรอบที่มีการลงนามระหว่าง กระทรวงพาณิชย์สองฝ่ายเมื่อการเยือนของท่านนายกเมื่อเดือนเมษายนนะฮะ
ค่ะ
ว่าด้วยเรื่องผลิตผลสินค้าเกษตรนะได้เสนอท่านรองนายกไปท่านก็รับไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
อย่างทางอาเซียนเองล่ะคะการประชุม เอ เอ็ม เอ็ม ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปเนี่ยรู้สึกว่าคนเป็นห่วงมากเลยความสัมพันธ์ของสิบชาติอาเซียนว่าจะแตกกันหรือเปล่าจะไม่ลงรอยกันเรื่องทะเลจีนใต้ท่านทูตมองว่าเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่าคะ
ก็ ความขัดแย้งถ้ามันเกิดขึ้นมันก็มีผลกระทบต่อทุกประเทศเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเป็นเรื่องใหญ่ไหมก็เป็นเรื่องใหญ่ แต่เรามีทุนหลายเรื่อง ทุนแรกที่เรามี อย่างกรณีกับจีนเนี่ยนะครับเราเรามีปฏิญญา Declaration on Conduct of State Parties to uh, uh, South China Sea ที่เราลงนามร่วมกับจีนอันนั้นก็เป็นพื้นฐานที่จะดำเนินความสัมพันธ์ดำเนินความเข้าใจและดำเนินหลัก หลักการ ที่ตกลงกันไว้กับจีนเพราะฉะนั้นมันมีพื้นฐานของมันที่ที่สามารถทำงานกันได้และเรากำลังทำงานอยู่จะมี
ค่ะ
จะดำเนิน โครงการความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับจีน ในเรื่องของการ Search and Rescue เป็นตัวอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้น ทะเลจีนใต้ก็ถือว่าเป็น issue หนึ่งแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยความร่วมมือของอาเซียน
ค่ะ
ที่เราพยายามจะเน้นกับประเทศคู่เจรจาทุกประเทศคือเราจริงจังที่จะสร้างประชาคมอาเซียนภายในปี ยี่สิบสิบห้า
ค่ะ
หรืออีกสามปีข้างหน้ามันยังมีสิ่งท้าทายอีกหลายอย่างที่เราจำเป็นต้อง ระดมความร่วมมือจากต่างประเทศเช่นเรื่องของการลดช่องว่าง ครับเรื่องของการเตรียมความพร้อมของของอาเซียนในการรับมือกับภัยต่างๆที่จะกระทบภูมิภาคภัยจาก
ค่ะ
โรคติดต่อภัยจาก อุทกภัยหรือภัยพิบัตินะครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันมีอีกหลายเรื่องที่มีการพูดคุยกันในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศที่พนมเปญแล้วก็มีผลลัพธ์ออกมาเยอะประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนของเราก็พยายามที่จะ
ค่ะ
มาประกาศความช่วยเหลือ เน้นความร่วมมือกับกับอาเซียนมามาตลอดช่วงสาม สามสี่วันที่ประชุมกันครับ
บทบาทสำคัญในเชิงนโยบายการต่างประเทศนะคะก็คือจากนี้ไปไทยจะต้องเป็นผู้ประสานงาน ของอาเซียนกับจีนด้วยนะคะ
ครับผม
ตรงนี้ไทยควรจะมีความชัดเจนยังไงคะในการเดินหน้าบทบาทนี้ค่ะ
ความสัมพันธ์อาเซียนจีนเนี่ยสิ่งแรกที่ ขอเรียนให้ทราบก็คือ อาเซียนจีน มีความสัมพันธ์มา ยี่สิบ ปีเพิ่งฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีปีที่แล้ว จีนถือว่าเป็นตลาดใหญ่อย่างที่ท่านทูตวิบูลย์เล่าให้ฟังนะเพราะฉะนั้น แล้วเรามีความร่วมมือในทุกมิติกับจีนไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนไม่ว่าจะเป็นมิติทางสังคมการนำประชาชนไปไปมาหาสู่กัน มิติของการความมั่นคงด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนจีนเนี่ยถือว่าเป็น strategic partnership เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์นะแล้วอันนั้นมันเป็นพื้นฐานที่ดีในการดำเนินความร่วมมือต่อไป เพราะทั้งจีนกับอาเซียนเราก็มีความท้าทายณขณะนี้เนี่ยก็มี ข้อจำกัดทางเศรษฐกิจที่ยุโรปข้อจำกัดทางเศรษฐกิจที่อเมริกาโลกก็มองมาที่ภูมิภาคเรา
ค่ะ
พอโลกมองมาที่ภูมิภาคเราเนี่ยเราก็จะต้อง รวมตัวกันมากขึ้นเราจะต้องส่งเสริมการค้ามากขึ้นเพื่อที่เราจะได้เป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลกได้ในในอนาคตต่อไปนะครับ
ค่ะท่านทูตเองน่าจะรับทราบบรรยากาศมุมมองของทางจีนนะคะที่มองมาอย่างอาเซียนตอนนี้เขาคิดยังไงกับไว้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับอาเซียนเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะอาเซียนนี่ แน่นอนชัดเจนนะจีนให้ความสำคัญมากในการพัฒนาความร่วมมือ การค้านี่ถือเป็นคู่ค้าหลักเลยนะฮะจีน และแต่ละประเทศก็ยังมีความสัมพันธ์ เป็นสองฝ่ายกับจีนอย่างที่ผมยกตัวอย่างไทยเมื่อกี้นี่ฮะที่ว่ามูลค่าการค้าตั้ง หกหมื่นสี่พัน กว่าล้านแล้วก็จะทำให้ถึงแสนล้านทุกประเทศก็มีความสัมพันธ์เรื่องเศรษฐกิจเฉพาะแยกออกมาจากจีนถือว่า จีนให้ความสำคัญกับอาเซียนอย่างยิ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆก็เกิดความคาดหวังเหมือนกันนะครับในบทบาทที่เราจะเป็นผู้ประสานงาน
ให้ความสำคัญนี่ในลักษณะเท่าๆกันรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันหรือว่าจีนรู้สึกว่าเราเป็นน้อง
จีนอาเซียน คือจริงๆแล้วก็ในโดยข้อเท็จจริงนะฮะตอนนี้ความสัมพันธ์กับเรานี่ก็ใกล้ชิดมากนะครับจีนก็ถือว่าเราเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์นะครับก็ถือว่าต้องการเป็นมิตรที่สามารถไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นะครับท่านนายกเมื่อตอนไปเยือนจีนนะฮะเมื่อวันที่
จีนเป็นพี่ ค่ะ
สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เนี่ยเดือนเมษาที่ผ่านมาก็ได้เน้นกับทางจีนว่า เราเนี่ยจะ ให้ความสำคัญนะท่านก็ยกถึงเรื่อง ความสำคัญที่ให้กับจีนว่าในส่วนที่เกี่ยวกับบทบาทของเราที่เป็นผู้ประสานงานอาเซียนเนี่ยก็จะมีการพูดคุยหารือกับจีนอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อประสานท่าทีกับจีนแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวกับอาเซียนด้วยนะครับเราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่มีบทบาทในแง่ที่เหมือนเป็นเป็นเป็นสื่อเพิ่ม ความเพิ่มพูนความเข้าใจ ระหว่างจีนกับอาเซียนมากขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของบทบาทของเราที่จะมีนะฮะในแง่ผู้ประสานงาน
ค่ะ
ครับเขาให้ความสำคัญแน่นอนแล้วก็คาดหวังในบทบาทอันนี้แน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะถ้ามองในภาพรวมนะคะท่านทูตตอนนี้เป็นที่รับรู้ว่าจีนกำลังขึ้นมาเป็นผู้มีอำนาจทางเศรษฐกิจ เกือบจะเป็นอันดับสองของโลกกำลังมองว่าจะแซงหน้าสหรัฐหรือเปล่าการวางตัวของนักการทูตในภูมิภาคขณะนี้กับการคานอำนาจกันระหว่างสหรัฐกับจีนนักการทูตทำงานยากขึ้นไหมคะ
ครับ อ๋อผมผมอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเป็นความเป็นจริงของโลกนะฮะว่าจริงๆแล้วจีนก็อันนี้เป็นที่ยอมรับนะฮะว่าเศรษฐกิจก็เติบก็โตใหญ่ก็โตขึ้นมาเป็นอันดับสองแซงญี่ปุ่นไปแล้วนะครับแล้วก็ก็ต้องถือว่าจีนเป็นพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจของโลกนะฮะเมื่อเกิดวิกฤตที่ยุโรปนะฮะหรือที่อเมริกาเนี่ยทุกคนก็มองมาที่จีนเพราะฉะนั้นจีนจะมีส่วนอย่างมากกับอาเซียนก็ตามหรือกับไทยก็ตามเนี่ยนะเขาก็ ถือเป็นตัวพลังขับเคลื่อนหลักนะฮะที่เขาจะมีบทบาทมากในในแง่นี้แล้วจีนนี่นะฮะ ผมผมมั่นใจนะฮะว่าคือในที่สุดแล้วเนี่ยเราผูกพัน ชะตากรรมกันในส่วนนี้นะฮะ ก็คิดดูในเมื่ออาเซียนเป็นคู่ค้าหลักแบบนี้นะฮะแล้วก็ผลประโยชน์ที่จีนมีกับประเทศอาเซียนโดยรวมแล้วก็สองฝ่ายอย่างที่ผมพูดถึงเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยนะฮะเราก็คาดหวังในบทบาทของจีนด้วยนะครับแล้วก็เราก็เชื่อมั่นว่าจีนเนี่ยเป็นพลังที่โตขึ้นมาเป็นพลังที่ใฝ่สันติอันนี้เขาก็พยายามเน้นในส่วนนี้ฮะเราก็อยากจะให้จีน มีบทบาทในทางสร้างสรรค์ซึ่งอันนี้เราคาดหวังกับมหาอำนาจอื่นเหมือนกันฮะที่ต้องมีบทบาทในทางสร้างสรรค์ในภูมิภาคนี้ครับเพราะเราก็ทำงานถามว่าเราทำงานยากขึ้นไหมผมคิดว่าเป็นทั้งโอกาสนะฮะวิกฤตและเป็นโอกาสด้วยนะฮะถ้าเราทำดีๆในส่วนนี้แล้วสามารถที่จะดึงพลังนะของมหาอำนาจมาร่วมบทบาทในการสร้างสรรค์ภูมิภาคนี้นะฮะทั้งเรื่องของเกี่ยวกับความมั่นคงเรื่องการค้ามันก็น่าจะเป็นโอกาสได้ในส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นถามว่ายากไหมก็ยากนะฮะแต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีในส่วนนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องยอมรับนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทายทุกฝ่ายที่ต้องร่วมกันทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านทูตมนัสวีนะคะยากขึ้นไหมคะซับซ้อนมากขึ้นไหมกับความเป็นทูต
ก็ถามว่าซับซ้อนขึ้นไหมอาจงานอาจจะเยอะขึ้นแน่นอนครับผมเพราะเพราะเรามีความสัมพันธ์ มากมายและในทุกมิติกับจีนเพราะฉะนั้นการดำเนินความสัมพันธ์เนี่ยแน่นอนจะต้องงานเยอะขึ้น
ค่ะ
แต่อย่างที่ท่านทูตวิบูลย์ พูดให้ฟังว่าไอ้ชะตากรรมร่วมกันเนี่ยมันเขามองมาที่เอเชียหมดทั้งโลกนะเขาหวังพึ่งเอเชียในการเป็น กลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลกเราเองเราก็ทุ่มในส่วนของอาเซียนเราเร่งการรวมตัว ในส่วนของอาเซียนนอกจากจะเร่งการรวมตัวแล้วเราพยายามจะขยายฐานตลาดให้รวมถึงจีนเกาหลีญี่ปุ่น
ค่ะ
อินเดียออสเตรเลียนิวซีแลนด์เราพยายามขยายฐานตลาดเพื่อให้ เพราะโดยเราเราเข้าใจว่าเอเชียจะเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลก ทุกประเทศที่อยู่นอกภูมิภาคเขาก็หวังพึ่งเอเชียในการขับเคลื่อน เศรษฐกิจโลกเขาก็อยากจะมาช่วยเหลือ
จะต้องทำยังไงถึงให้เกิดโอกาสสูงที่สุดเลยสำหรับผู้คนในอาเซียน แทนที่จะมองว่าเอ้ยตอนนี้เรากำลังเนื้อหอมใครๆก็มองมาที่อาเซียนเนี่ยคนอาเซียนเองจะต้องทำยังไงเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดคะ
ครับ ครับผม
ผมผมคิดว่าในส่วนนี้ก็ต้องพร้อมนะฮะคนมองเรามาคาดหวังในบทบาทผมว่าในในลักษณะหนึ่งในสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุดก็คือเราต้องยอมรับในระดับการพัฒนาที่แตกต่างของอาเซียนนะอาเซียนต้องพัฒนาตัวเองให้เข้มแข็งขึ้นมานะฮะทั้งทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ผมเรียนได้ตามตรงนะฮะอย่างจีนนี่เขาก็มองเราเขาอยากเห็นเรานิ่งนะฮะทางการเมือง เขาอยากจะดีลกับอะไรที่มีเสถียรภาพ เช่นเดียวกันเราก็อยากเห็นเพื่อนบ้านเราเนี่ยนิ่งเหมือนกันนะเพื่อที่จะสามารถที่จะไปมาหาสู่กันได้อย่างเรื่องท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะอย่างตอนนี้เขามองว่าไทยนิ่งหรือยังคะ
ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมา อ๋อดีขึ้นมากนะแล้วก็พอใจในกระบวนการปรองดอง ที่เกิดบรรยากาศทางการเมืองที่ดีขึ้นถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจนะฮะว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับแต่ผมคิดว่าเรากำลังเดินมาสู่ทิศทางที่ ที่ถูกต้องนะครับว่าสังคมต้องหันหน้าเข้าหากันคงไม่สามารถที่จะทำอะไรที่ที่จะบั่นทอนไอ้ความมีเสถียรภาพได้เพราะทุกคนก็ต้องยอมรับว่าอย่างจีนนี่ก็ถือนะฮะว่าถ้าไม่มีความ ไม่มีเสถียรภาพเนี่ยก็ไม่มีการพัฒนา
ค่ะ
อันนี้ชัดเจนนะครับอันนี้เราก็ประสบมาเองเมื่อหลายปีที่ผ่านมาแล้วตอนนี้บรรยากาศก็ดีขึ้นซึ่งเขาก็พอใจในส่วนนี้ขณะนี้ครับจีนที่มองไทยครับ
ค่ะ เรื่องการเมืองในประเทศไทยเองท่านทูตเองถูกตั้งคำถามเยอะไหมคะเวลาพบปะกับบรรดานักการทูตต่างชาติ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคำถามว่าสถานะล่าสุดเป็นยังไงครับแล้วก็อย่างที่ท่านทูตวิบูลย์เล่าว่า ตอนนี้ สถานการณ์ก็เริ่มนิ่งลงมากขึ้นนะครับแล้วก็ความนิ่งลงมากขึ้นของสถานการณ์ในเมืองไทยเนี่ยมันก็ช่วยให้ความอุ่นใจกับประชาคมโลก อุ่นใจที่จะมาลงทุนอุ่นใจที่จะมาสนับสนุนสิ่งต่างๆที่เราพยายามผลักดันทั้งในกรอบอาเซียนและในกรอบที่กว้างขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยอย่างเช่นขอขอยกตัวอย่างนะครับ การเชื่อมโยงไอ้ไอ้ concept ของ connectivity ที่เราพูดมาอยู่ในขณะนี้มันก็เป็น concept ที่ไทยเราผลักดันมาตั้งแต่ต้นนะเป็นที่ยอมรับทั่วภูมิภาคแล้วและตอนนี้ทั้งโลก ประเทศคู่เจรจาต่างๆหันมาสนับสนุนแต่ละประเทศเขาก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะมาร่วมมือกับอาเซียนในการขับเคลื่อนไอ้ connectivity การเชื่อมโยงทางโครงสร้างขั้นพื้นฐานการเชื่อมโยงทาง ประชาชน การเชื่อมโยงของกฎระเบียบต่างๆในภูมิภาคให้ให้มันอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายมากขึ้น
ค่ะ
ประเทศต่างๆก็มามาสนับสนุนไอ้ไอ้ concept นี้ซึ่งไทยเราเป็นคนริเริ่มนะ
ค่ะตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึงความเป็น บทบาทนำในอาเซียนนะคะในบรรดาชาติอาเซียนด้วยกันไทยนี่อยู่ประมาณตำแหน่งที่เท่าไหร่คะจากบรรดาสิบชาติอาเซียน
คือเราเราไม่มองคือ การที่เข้ามาเป็นประเทศสมาชิกอาเซียนทุกประเทศมีความเท่าเทียมกันนะครับแล้วก็หลักการของอาเซียนก็คือว่ามีการ สับเปลี่ยนการเป็นประธานเพราะฉะนั้นทุกประเทศจะมีบทบาท ได้ ตามตามตามระบบหมุนเวียน
ในหลักการดูเหมือนจะเท่าเทียมนะคะท่านทูตแต่ว่าเวลาคุยกันจริงๆเนี่ยแต่ละประเทศ
แต่ทีนี้เนี่ย ครับผม ครับผม
ไม่ไม่มีใครมีบทบาทนำใครเลยเหรอคะ
ก็ ครับผม คือประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศ ผู้ก่อตั้งอาเซียนเพราะฉะนั้นพอมีอะไรปุ๊บอย่างเช่นสำหรับผมเนี่ย ที่ผ่านมาอยู่ที่จาการ์ตาสองปีแปดเดือนแล้วนะครับผมก็ทุกครั้งที่มีการตั้งทูตประจำอาเซียนจากนอกภูมิภาคเขาก็มักจะมาขอพบหารือกับ ทูตไทย
ค่ะ
นะครับขอขอเน้นคำว่าทูตไทยเพราะเขาเห็นว่าเราเรามีเป้าหมายชัดเจนในอาเซียน เราเราเป็นผู้ประเทศผู้ก่อตั้งอาเซียน เรามีบทบาทในทุกจังหวะที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเร่งรัดอาเซียนให้ก้าวหน้าขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็ นอกจากจะมาปรึกษาหารือและบางทีเขาก็ฝากเรื่องต่างๆไว้กับอาเซียนด้วยผ่านไทยเรา
ค่ะอย่างกรณีความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจาก
ครับผม
เอ เอ็ม เอ็ม ล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่ารัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียทำหน้าที่เป็นกาวใจประสานงานเพื่อให้ได้ ข้อตกลงร่วมกันหกประเด็นนะคะแต่ว่าทางไทยดูเหมือนจะเงียบๆตรงนี้ดูเหมือนว่าเขาแย่งซีนในความเป็นผู้ประสานของอาเซียนกับจีนไปหรือเปล่าคะ
เราเราไม่มองอย่างนั้นครับคือทุกประเทศต้องมีบทบาทในการหาจุดร่วมนะฮะจุดร่วมอของอาเซียนในเรื่อง ทะเลจีนใต้หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นมีส่งผลกระทบต่อต่ออาเซียนเราเองเราก็บอกมาตลอดว่าในกรณีของ ทะเลจีนใต้เนี่ยเราอยากจะเห็นทะเลจีนใต้เป็นจุดของความร่วมมือ เป็นทะเลแห่งสันติภาพและความร่วมมือเราก็ผลักดันหลักการนี้มาตลอดครับผม
ค่ะ มองในภาพรวมนะคะท่านทูตจากนี้ไปนะคะคนอาเซียนคนจีนเองนี่จะต้องปฏิบัติยังไงคะเพื่อให้คนรู้สึกว่าประชาคมอาเซียนเนี่ยเป็นของประชาชนโดยแท้จริงแทนที่จะมองว่าเป็นการประชุมระดับผู้นำแล้วก็คุยกันไปในระดับสูงๆแต่ว่าจะเข้าสู่ประชาคมเนี่ยผู้คนต้องเตรียมพร้อมยังไง
คือผมคิดว่าขณะนี้นะฮะการ ในอาเซียนเองแน่นอนนะอย่างที่เมื่อกี้พูดถึงว่าไอ้ความนิ่งเสถียรภาพนี่สำคัญที่สุดที่จีนเขาอยากจะ ดีลกับเราแบบนั้นขณะเดียวกันเนี่ยการลดไอ้ความแตกต่างนะฮะของช่องว่างของระดับการพัฒนาก็มีความสำคัญมากอันนี้ผมคิดว่าการพัฒนาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องมีส่วนนี้ในส่วนของอาเซียนนะขณะเดียวกันนี่ไอ้การเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมเนี่ยมันก็จะมีส่วนช่วยนะฮะต่อไปคนเราถ้าไปมาหาสู่กันมากขึ้นเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มพูนความเข้าใจซึ่งกันและกันได้มากขึ้นตอนนี้จีนก็เปิดเต็มที่นะอย่างที่ตัวเลขเมื่อกี้ที่ให้นะครับ จีนออกมาปีที่แล้วออกมาทั่วโลกเลยเจ็ดสิบล้านคนนะฮะก็มาเมืองไทย หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเพราะการไปมาหาสู่กันแบบนี้นะฮะแล้วก็มีเนติเซนตั้งห้าร้อยกว่าล้านนะของเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มในส่วนที่จะเป็นการไปมาหาสู่กันและความเข้าใจมากขึ้นหรือนักท่องเที่ยวที่มาเราเตรียมยังไงฮะเราก็เป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับมีแขกใครไปมาแล้วก็ช่วยทำให้ นะซึ่งประเทศไทยก็เก่งในเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วในส่วนนี้ผมคิดว่าการไปมาหาสู่กันแล้วก็การพัฒนาเนี่ยที่จะเกื้อกูลผลประโยชน์ร่วมกันที่สำคัญนะถึงจะนำมาซึ่งสิ่งที่จะไปด้วยกันได้ในส่วนนี้ฮะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้คิดว่าเป็นเป็นพื้นฐานหลักของของการที่จะมีร่วมกันครับ
ค่ะท่านทูตล่ะคะทางภาคราชการเองนักธุรกิจภาคการศึกษาเองต้องปรับตัวยังไงคนไทยกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
แต่ในในสิ่งแรกที่จะต้องมองเห็นก็คือว่าการรวมตัวเนี่ยมันจะเป็นทั้งโอกาสแล้วก็ท้าทายนะครับท้าทายตรงที่ว่า ก็จะมีการการแข่งขันกันมากขึ้นนะครับแต่การแข่งขันมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้วไม่ว่าจะมี ประชาคมอาเซียนหรือไม่นะครับ แต่ในการท่ามกลางการแข่งขันที่จะเพิ่มขึ้น เราก็จะต้องเตรียมทักษะของเรานะประชาชน นักศึกษาเยาวชนต่างๆก็ต้องเตรียมทักษะนะแต่นอกจากเตรียมทักษะให้พร้อมก็ต้องต้องมองถึงลู่ลู่ทางที่จะได้จากประเทศต่างๆในภูมิภาคหรือจากตลาดรวมที่เรามีอยู่
ค่ะ
สามารถที่จะไป ให้บริการทางวิชาชีพได้ในภูมิภาคเจ็ดสาขาตอนนี้ที่มีมีการเจรจากันแล้วสามารถที่จะไปค้าขายในประเทศ ต่างๆในภูมิภาคอาเซียนได้และไอ้ฐานเนี่ยมันขยายไปเรื่อยๆมันไม่ได้หยุดอยู่แค่อาเซียนสิบประเทศมันรวมไปถึงจีนอินเดีย
ค่ะ
อย่างที่ว่านะครับผม
ค่ะ
มันมีสองส่วนนะฮะในส่วนนี้คือ ส่วนที่เป็นโครงข่ายคมนาคมเนี่ยจะถือว่าเป็นฮาร์ดแวร์นะฮะแล้วก็ส่วนที่เราคุยกันทั้งหมดเมื่อกี้เป็นส่วนของซอฟต์แวร์ที่ต้องมีการปรับแล้วก็มีการพัฒนาไปในส่วนนี้
ค่ะ
ผมผมเชื่อนะฮะว่าสามารถที่จะดำเนินควบคู่ไปได้ครับ
ค่ะเอาละค่ะเป็นการฉายภาพนะคะกับการเตรียมพร้อมของประเทศไทยนะคะในเรื่องนโยบายการต่างประเทศการปรับตัวของผู้คนค่ะกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปี สองพันสิบห้า นี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ทั้งหมดคือตอบโจทย์สำหรับคืนนี้ค่ะดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินสวัสดีค่ะ